สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่กันใน Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมลืม EP อีกแล้วอะ เดี๋ยวเข้าไปดูในช่องใหม่ วันนี้ EP 28 นะครับ โอเค ผมมีผู้ติดตาม 55 คนแล้ว เนี่ย ตั้งแต่เล่น Minecraft มาเนี่ย ผู้ติดตามผมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ โอเค มาวันนี้สิ่งที่ผมจะทำก็คือมาสร้างบ้านใหม่ ซึ่งผมมีแบบบ้านมาแล้ว แล้วก็จุดที่ผมจะสร้างบ้านก็คือตรงนี้แหละ แต่ว่าขยายดินข้างหลัง เดี๋ยวเราไปขุดดินกันเลย ถ้าพร้อมแล้วอะ ขุดดินก็คือเดี๋ยวผมจะ stop คลิปไว้แหละ ผมไม่ชอบมันลงไป โอเค เดี๋ยวเราจะ stop คลิปไว้ แล้วก็มาต่ออีกทีตอนที่ผม ขุดดินเสร็จแล้ว เราก็ไปถมข้างหลังบ้าน 3 2 โอเคครับ ผมว่า 43 บล็อกก็น่าจะพอนะ แต่ว่าเราต้องตัดต้นไม้ด้วย ใช่ เพราะเราต้องเอาไม้อยู่แล้วแหละ ตัดต้นไม้ เราต้องใช้ไม้อยู่แล้ว แต่ว่าไม่ คือข้างหลังมันต้องเคลียร์อยู่แล้ว เพราะบ้านมันใหญ่ขึ้น เฮ้ย หรือจะไม่เอาบ้านเดิมออก เพราะบ้านในแบบของผมอะ ที่ในแบบของผมคือมันจะ โอ้ เดี๋ยว คือมันจะเป็นแบบมีใต้ถุนข้างล่าง หรือว่าจะเอาอันนี้ไว้เป็นใต้ถุน ทำยังไงดี หรือว่าจะสร้างใหม่ บริเวณตรงไหน ผมขอเวลาหาที่แป๊บนึงนะครับ ขอหยุดคลิปไว้ก่อน ขอเวลาหาที่แป๊บหนึ่ง โอเคครับทุกคนผมได้ที่สร้างนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะถมตรงนี้เลย นั่นเอง ให้มันเท่ากับความสูงตรงนี้ เราจะถมตรงนี้ เอ้ย เดี๋ยว ไม่ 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 ไม่ดิ ไม่ต้องถม แล้วมันหายไปไหนบล็อกหนึ่งอะ ผมเอามา 43 บล็อกไม่ใช่เหรอ เออ ไม่เป็นไร นี่มันต้องถมตรงนี้ครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมถมตรงความสูงไหนดีอะ เอามาสักความสูงหนึ่งอะ เอา ตรงนี้มันก็ เออ เอาตรงนี้แหละ อันนี้น่าจะดูดีสุดแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนที่ผม ถมเสร็จนะครับ 3 2 โอเคครับ แล้วตอนนี้ผมก็ถมเสร็จแล้ว ซึ่งจริงๆอะดินมันไม่พอ ผมเลยไปเอามาจากในคลังสินค้าเราตรงนู้นน่ะ คือมันมีดินอยู่ อ๋อ ใช่ แล้วตอนกลับมาเนี่ยผมก็เปลี่ยน shader ด้วย โอเค ซึ่งเดี๋ยวอย่างต่อไปคือ ฮะ เดี๋ยวนะ มันพอหรือเปล่า อ๋อ โอเค เราต้องเอาตรงนี้ออก โอ้ สีทองสะท้อนแสงอะ คุณผู้ชมดูตรงแครอททองทางขวานะครับ ที่ผมถืออยู่มันสะท้อนแสงอะ สะท้อนจากท็อตอะ ถ้าเราเอา ไม่ใช่สิ เนี่ย อะ เราจะลองเอาท็อตออกว่ามันยังสะท้อนอยู่ไหม เนี่ย มันไม่สะท้อนแล้ว สวยมาก shader นี้ โอเค เดี๋ยวอย่างต่อไปที่เราต้องทำก็คือ ไปเอาไม้นั่นแหละ ใช่ แต่ว่ามันจะมืดละ บ้านนี้อาจจะสักประมาณ 2-3 EP กว่าจะสร้างเสร็จนะครับ EP เดียวไม่น่าจะทัน นี่ไง ไม้ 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 เรามีรั้วอยู่แค่4เองเหรอ รั้วเราแทบจะไม่มีเลย ผมต้องไปเอารั้วเพิ่ม มันต้องใช้รั้วนะครับ รั้วต้องใช้ประมาณ 40 อันมั้ง อาจจะไม่ถึง เนี่ย ก็คือเวลาคราฟเนี่ย มันจะชอบกดเดินอย่างเงี้ย ก็ต้องระวัง เดี๋ยวคราฟนี้เป็นอันนี้ก่อน โอเค สี่ สี่รั้ว เออ โอเค อันนี้น่าจะพอแล้วรั้ว โอเค เราต้อง เอ้ย เดี๋ยวนะ เหมือนรั้วจะไม่พอ แต่ว่าไม่เป็นไร เรายังไม่ต้องทำรั้วข้างบนก็ได้ โอเค คุณผู้ชมจะสร้างตามก็ได้นะครับ แต่เหมือนจะใช้สแลบเยอะอยู่นะ เฮ้ย ใช้สแลบอย่างเยอะอะ สแลบพอไหมเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำแค่ฐานก่อนก็ได้ มา ตรงนี้ ก็จะขึ้นมาตรงนี้ โอ้โห มันไม่สวยอะ เป็นอย่างเงี้ย โอเค เอาไว้แบบนี้ก็โอเคอยู่นะ นี่ขึ้นมากี่บล็อกเนี่ย ขึ้นมา3เหรอ ไม่สิ ขึ้นมา2นั่นแหละ แล้วก็ต่อขึ้นไปแบบนี้ โอเค เป็นแบบนี้ ก็เว้นหนึ่ง สี่เหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือนมันจะเว้นแค่3บล็อกหรือเปล่า อ๋อ ไม่เว้น4อะไรถูกละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ก็บล็อกที่5ตรงนี้ ทำทั้งหมดกี่ขาเนี่ย นี้เหรอ ไม่สิเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันเริ่มไม่ตรงกับแบบแล้วตอนนี้ อ๋อรู้แล้ว ผมต้องเอาเข้าไปข้างในหน่อย เพราะว่ามันต้องมีบันไดลงมา เอาเข้าไปข้างในสักประมาณ สัก 4บล็อกเผื่อๆไว้ ก็ ไม่ 3 บล็อกก็น่าจะพอนะ 1 2 3 4 ดีกว่า 1 2 3 4 แต่มันจะเริ่มดูแคบแล้ว ไม่เป็นไร เฮ้ย อีกแล้วเหรอ อ่ะ เดี๋ยวไปสู้กับเขาหน่อย เขาคงมาเพื่อเขาอยากจะสู้กับเรา ทำไมมันแหลกๆไงเวลาสู้ แล้วมันก็ชอบตีไม่โดนด้วย ผมว่าเนี่ยธนูเป็น ผมว่า เฮ้ย มันยิงกันเองตาย โอเค แบบนี้ ไป เราไปต่อของเรากันต่อ เริ่มแหลกๆแล้ว ผมเปิด render chunk แค่3พอไหมเนี่ย มันแหลกๆอะ อัดคลิปไงมันเลยแหลกๆ เนี่ยยังแหลกเลยอะ โอเคมา โอเค นี่เราต่อขึ้นไป 2 ตรงนี้ก็ เรา มาตรงนี้ 1 1 2 3 ผมเปลี่ยนใจแล้วเป็นวินแค่3มันไปต่อบล็อกที่4แทน แบบนี้ แล้วก็ 1 2 3 อ่ะ อันนี้จะเป็น อันนี้ นี้เหรอ แล้วก็บันไดลงมา อ่ะ โอเค แล้วก็ งัดไป 1 อะไรเนี่ย 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 แล้วเราก็ค่อยต่ออีกทีตรง บล็อกที่6นั่นแหละ แบบนี้ใช่ไหม แล้วบันไดมันจะต้อง บันไดมันจะต้องลงมาอยู่ตรงนี้พอดี ถ้าบันไดมันลงมาตรงนี้มันจะขึ้นยาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนฝั่งให้บันไดมันลงมาตรงนี้ดีกว่า เฮ้ย แล้วถ้าผมเปลี่ยนฝั่งแล้วมัน เริ่มงงๆละ ไม่เป็นไร สร้างๆไปก่อน 1 2 ฮะ เดี๋ยวนะ อ๋อ มันจะต้องออกมาตรงนี้ ตรงนี้มันก็ติดกับทางเลยสิ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราตัดทางไปฝั่งนู้นหน่อยก็ได้ นี้ เราต้องเปลี่ยนเส้นทางครับ นี้ ก็ชึบ ชึบ ชึบ โอเค โอ้ น้ำสวยมากเลย ทำไมมันแหลกอะ โอ้ การ์ดจอ 100% เข้าใจแล้วทำไมมันแหลก โอ้ การ์ดจอ 100% เอ้า เออ ถ้าเปิด UI ด้วย ไม่ใช่ UI สิ ถ้าเปิดเนี่ย ถ้าเปิดแบบกด F3 มันจะแหลกกว่าปกตินิดนึง เออ แบบนี้ใช่ไหม แล้วบันไดมันจะต้องลงมาตรงนี้ ต้องไปอีกหน่อย หนึ่ง สอง สาม อ๋อ ไม่ ไม่ได้อะ หนึ่ง เฮ้ย อะไร ควันอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ชุบ โอ้ย ไม่ใช่แล้ว โอ้ ชุบ ผมต่อแบบนี้ดีกว่า โอเค เมื่อกี้เสียเวลาไปหน่อย แบบนี้แหละ โอเค เราก็จะต่อไปทางนู้นก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ เดี๋ยวผมมาร์คตำแหน่งเสาไว้ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวนะ ทำไมไม่เท่ากับฝั่งนั้นน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง เออ น่าจะไม่เป็นไรหรอกเนี่ย มันจะ เดี๋ยว เหมือนรั้วไม่พอ เพราะเราต้องต่อรั้วข้างบนด้วย แต่ว่ารั้วข้างบนเรายังไม่ต้องต่อก็ได้ อ๋อ เออ พอดีเลย ดีเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แปลกๆนะเนี่ยตรงนี้ เออ มันไม่ตรงอะ ต่อใหม่ ต่อใหม่ โอ้ คลิปนี้ 11 นาทีละ จริงๆผมควรจะตัดคลิปไปแล้วเนี่ย แล้วค่อยไปต่อ EP หน้า แต่ว่าไม่เป็นไรเราจะต่อ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ้ย เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ จริงๆอะ คือที่ผมเว้น 3 บล็อก คือจะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็วางบล็อกดินมาร์กไว้ตรงบล็อกที่ 4 เลยก็ได้แบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็วางดินเลย หนึ่ง เออ นี่แหละ โอเค แล้วเราก็วางอันนี้ต่อ สแลบ แค่นี้แหละ มันก็จะเสร็จแล้วตรงฐาน แล้วถามว่าเราต้องใช้บล็อกอะไรต่อ เราต้องใช้บล็อกสแลบไหมนะครับ ต่อ แบบนี้ เนี่ย บ้านนี้มันมีใต้ถุนครับ แต่ผมว่าสร้างเสร็จแล้วน่าจะสวยอยู่นะบ้านเนี้ย แต่ทำไมมันดูแคบๆจังเลยตรงเนี้ย มันดูลำบากอะ เดี๋ยวผมย้ายกล่องมาฝั่งนี้ดีกว่า กล่อง ในกล่องมีอะไรวะ โอ้ มีเต็มเลย เดี๋ยวเราย้ายกล่องมาตรงนี้ แค่นี้ก็น่าจะเดินสบายขึ้นละ โอเค เดินสบายขึ้นแล้ว นั่นแหละ เดี๋ยวเราต้องไปคราฟสแลบเพิ่มครับ บ้านเนี้ยมันใช้สแลบมากกว่าบล็อกไม้เต็ม อุ๊ย ทำไมมันแหลกๆเนี่ย การ์ดจอ100ใช่ไหมเนี่ย การ์ดจอ100ไม่น่าเป็นไรนะ แต่ CPU 100 อันเนี้ยน่ากลัว สแลบ 4 เออ นี่ไงผมมีไม้อย่างเยอะ เออ สแลบ โอเค เดี๋ยว อันนี้10จะ14นาทีแล้วมา โอเคครับ คุณผู้ชมครับ ผมว่าคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ EP หน้า EP 29